สวัสดีทุกคน และนี่คือรายการเที่ยวแถวบ้านได้ยินไหมเนี่ย ตอนนี้ วันนี้ว่างๆนะครับ ผมพามาเที่ยวแถวบ้านก็คือใกล้ๆ เป็นร้านกาแฟน้องใหม่นะก็เปิดมาพักใหญ่ๆแล้วล่ะ ชื่อว่า Little Forest นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป กินกาแฟกินน้ำใด ๆ แล้วก็ไปเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนที่เราจะวันนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะไปกันหลายที่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะไปที่ไหน แต่ก่อนอื่นขอถ่ายรูปก่อน เอาจริงๆอะลักษณะร้านนะมันเป็น Little จริงๆอะนะ ชื่อเขาก็บอกว่า Little Forest มันไม่ใหญ่ ภายในไม่ได้มีที่นั่งเยอะ แต่ว่าจะเน้นไปทางข้างนอกแล้วก็วิวบรรยากาศมากกว่า เขามีที่ให้อาหารปลาด้วยคุณ เหมือนตอนที่เราไปชมปลาแหละ ด้านนู้นนั่นคือที่พักนะครับ เขาเป็นโฮมสเตย์นะ Little Forest เนี่ยที่พักเขาหน้าตาเก๋ๆนะสามเหลี่ยม อันนี้เป็นอะไรนะน้ำมะปี๊ดแดงโซดาอร่อยมาก แล้วก็ลาเต้รสชาติดีนะครับ บรรยากาศเขาก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ตรงส่วนที่เป็นร้านกาแฟนี่คือส่วนที่เป็นร้านกาแฟ แล้วก็ติดต่อที่พักก็ด้านนี้นะครับ แล้วก็ต้นไม้เยอะเลยทีเดียว เห็นไหมที่นี่จะมี Forget Me Not เยอะมาก เดินไปตรงไหนก็จะเจอนะครับ Forget Me Not Forget Me Not เยอะมากๆนะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ทางด้านในนะครับ ดีอ่ะเขา สามารถให้เราเดินได้แต่ว่าเขาอาจจะล็อกบ้านแหละดูสิเห็นไหมเราอยู่ใกล้ๆกับ ที่พัก มันมีสองเริ่มตั้งแต่2 คนอ่ะ ไปจนถึง10อ่ะ เริ่มตั้งแต่2คนไปจนถึง10เลยนะทุกคน เดี๋ยวแอบส่องข้างในกัน ใครสนใจนะก็เข้าไปดูใน เพจของเขาได้นะครับ เขามีเพจด้วย Little Forest นะครับ Little Forest อยู่ไหน อยู่หนองชิม อยู่ตรง เลยชมปลาก่อนถึงรัตนบุรี อธิบายง่ายไหม เลยชมปลามาแต่ก่อนถึงรัตนบุรี สวยอ่ะ จริงๆก็น่านอนนะ ที่พักก็เป็นสามเหลี่ยม เห็นนะ แต่เป็นโฮมสเตย์อ่ะ มีความเก๋ เป็นโฮมสเตย์ที่มีความเก๋ไก๋มาก แต่ก็ไม่มีอะไรก็ แบบนี้ประมาณเนี้ย แล้วก็อยู่ในน้ำอยู่ในบ่อ ซึ่ง ในนี้เขาจะมีปลานะคุณ ใครสนใจอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมานอนโฮมสเตย์ตรงนี้บ้าง ก็ลองได้นะครับ Little Forest ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรใดๆนะคุณ ไปทักทายหน่อย คนนี้จะไม่เห็นเลยวันนี้มึงอะ ทักทายผู้คนหน่อย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ไหนวะ
Little Forest
ไปว่าอะไร
Little Forest มีป่าด้วย ทำไมจิตเป็นคนจิตใจ โหดร้ายอ่ะ ซื้อหวยหมดมืออ่ะ วันนี้หวยออกด้วย วันนี้เราจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับร้านกาแฟแถวหนองชิมนะครับ เฉพาะหนองชิมนี่ก็มีร้านกาแฟเยอะแยะมากมาย แต่เราจะไปแค่เฉพาะร้านที่เรา เห็นว่าไปได้ <laughs> เพราะว่ามัน
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลัก
อ่ะฟังหวย
ของ ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ
<laughs> วันนี้วันหวยออก <laughs> รอลุ้นหวยกัน
กระทรวง
เท่าไหร่ครับ แต่นี่คือรัตนาคือต้นฉบับเอง คือที่แรก โด สวยจริงไม่อิงนิยายเลยคุณ สวยจริงๆ